โอ้ทุกคนดูนี่ดิ นี่คืออาณาจักรของโลก RLcraft Dregora นะครับ มี monster แปลกๆเต็มไปหมด แถมมี monster ที่ขี่สัตว์ได้ด้วยดูดิ อุ้ย มีซากอะไรใหม่ๆมาด้วย เอ้ย มันตีเรา มันตีเรา โอ้ ก็กราบสวัสดีชาว Minecraft และแฟนๆ ช่อง Dice_abc ทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมเต๋าคนเดิม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เป็นเซิร์ฟเวอร์ RLcraft Dregora นั่นเองนะครับผมก็ตามชื่อคลิปตามปกคลิปหรือว่าตัวอย่างต้นคลิปเลยนั่นเองนะครับผมเป็นการเปิดแบบสาธารณะให้เพื่อนของเราเข้ามาจอยกับเซิร์ฟเวอร์เราได้นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งวิธีการเปิดก็แสนจะง่ายมากเลยโดยผมนั้นจะใช้บริการ realm dot in dot th เป็นเว็บไซต์บริการเช่า Realm เล่นกับเพื่อนราคาถูกใช้งานง่าย ในการเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เพื่อนๆนั้นเข้ามาจอยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับผมไม่ได้มีเพียงแค่เอาไว้เปิดเซิร์ฟเวอร์ mod นะครับเซิร์ฟเวอร์ plugin ก็สามารถเปิดได้ส่วนวิธีการใช้งานนะครับผมก็ได้ทำคลิปสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับผมที่ใส่โค้ด Dice_abc ไปนะครับผมจะได้รับคูปองอยู่ที่ ห้าสิบ บาทเลยนั่นเองนะครับผมก็สามารถเอาคูปองไปใช้กันได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่จะต้องเป็นลูกค้าใหม่เท่านั้นนั่นเองนะครับผมโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมหากทุกคนนั้นกลับไปดูคลิปนะครับที่ผมสอนสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทุกคนนั้นกดที่คำว่าเริ่มใช้งาน จากนั้นก็ใส่อีเมลและ password ลงไปเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราทำการใส่อีเมลและ password เพื่อทำการเข้าสู่ระบบเว็บไซต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะพาเรามายังหน้าต่างนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งหน้าต่างนี้นะครับผมเป็นหน้าต่างเลือกสเปคเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองนะครับผมก็มีหลากหลายให้เราเลือกเลยนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งในแต่ละสเปคนะครับผมเขาก็จะใช้เครดิตนะครับผมที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่ที่ความแรงของในแต่ละสเปคเนาะขั้นต่ำนะครับผมอยู่ที่ชั่วโมงละไม่ถึงบาทเลยนะอ่าสำหรับคนไหนที่อยากจะลิ้มลองสเปคแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะเติมนะครับผมเครดิตนะครับผมก็สามารถกดไปที่คลิกคำว่าเติมเครดิตตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าก็จะมีทางด้านพร้อมเพย์ to Wallet นะครับผมที่เรานั้นสามารถเติมเพื่อเอาเครดิตตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมส่วนสำหรับคนไหนที่อยากจะใส่คูปอง Dice_abc นะครับทุกคนก็กดมาที่คูปองแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งโค้ดคูปองของผมเดี๋ยวผมจะ insert ไว้ให้บนหน้าจอละกันนะครับผมอ่าสำหรับโค้ดคูปองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค เรากลับมาที่คำว่าเซิร์ฟเวอร์กันต่อดีกว่านะครับผมซึ่งสเปคที่ผมจะเลือกนะครับนั่นก็คือจะเป็นทางด้าน เอ เอ็ม ดี นั่นเองนะครับผมจะเอาเป็นอยู่ในระดับกลางๆอ่ะเนาะแล้วส่วนแพ็กเกจนะครับผมขออนุญาตเอาแพ็กเกจนี่เลยนะครับสุดคุ้มนะครับผมกดคลิกไปนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสักนิดนึงนะครับผมเอ่อเลือกประเภทเกมนะครับตรงนี้นะครับผมก็ให้เรานั้นทำการเลือกนะครับผมประเภทเกมเป็น Clerk Fox หรือทุกคนนั้นจะเลือกเป็นประเภทไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่ว่าคุณนั้นจะเปิดในรูปแบบไหนเนาะ Curse Fox อันนี้ก็คือเอาไว้เปิดพวก mod นะครับผมไอ้เจ้า Minecraft Close อันนี้นะครับผมก็เอาไว้แบบว่า cross platform นะครับผมเปิดให้แบบว่ามือถือเข้าได้คอมเข้าได้ด้วยโดยประมาณเนาะส่วน Java ก็ตรงตัวเลยนะครับผมโดยประมาณเนาะแล้วก็ Bedrock Edition ก็สำหรับ Bedrock อย่างเดียวเนาะซึ่งผมนั้นจะเปิดแบบ mod ไงผมก็จะเอาเป็นทางด้าน Curse Fox ละกันนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็หาสิครับคำว่า RLcraft Dregora นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งผมก็หาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลย RLcraft Dregora นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับผมไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะเดี๋ยวมันก็จะรันให้กับเรานั่นเองนะครับผมโอเคส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นด้านชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเราจะตั้งอะไรก็ได้นะครับผมขอให้มันเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมส่วน host ตรงนี้นะครับผมก็เหมือนเป็น ไอ พี server อะเนาะเราก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกันส่วนตรงนี้นะฮะจะเป็นทางด้านบริการเสริมนะครับผมแก้ไขภายหลังไม่ได้สำหรับคนไหนนะครับผมที่ต้องการ ไอ พี ส่วนตัวอย่างเช่นนะครับ ไดซ่า แล้วก็ขีด เอ็ม ซี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช แบบนี้โดยที่ไม่มีตัวเลขด้านหลังนะครับก็กดเจ้าตรงนี้ไปนะครับผมอ่าแต่ของผมขออนุญาตไม่กดละกันนะครับเพราะว่าผมเอาไว้เล่นกับกลุ่มแลนของผมเองเนาะหากทุกคนนั้นทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กดไปกันนะครับผมแล้วก็กดยืนยันแบบนี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับผมก็จะเป็นการสร้างเซิร์ฟเวอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมอ่าเราก็กลับมาอยู่ในหน้าต่างนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมจากนั้นก็รอนะครับผมให้เขาติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ให้กับเรานะครับผมจนเสร็จไปก่อนละกันเนาะในระหว่างรอนะครับผมก็ให้เรานั้นมาที่ Cave Curve Fox นั่นเองนะครับผมอ่านผิดอ่านถูกต้องขอประทานอภัยด้วยละกันเนาะจากนั้นนะครับผมก็ค้นหานะครับผมไอ้เจ้า mod ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน RLcraft Dregora นั่นเองนะครับผมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นก็กด play แบบนี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมเขาก็จะเปิดตัว Launcher ให้กับเราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมอ่าผมเชื่อว่านะครับผมในระหว่างที่รอตัวเกมมันรันนะครับผมไอ้เจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าจะติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพอดีเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผมติดพร้อมกับไอ้เจ้าตัวเกมนะครับผมได้รันเป็นที่เรียบร้อยเลยละกันเนาะแล้วในตอนนี้นะครับผม RLcraft Dregora ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับหมายถึงว่าดาวน์โหลดเสร็จพร้อมกับตัวเซิร์ฟเวอร์ก็เปิดพร้อมเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่เรานั้นจะไปรันกันนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยสำหรับคนไหนนะครับผมที่เปิดนะครับผมอยากจะให้เพื่อนที่ไม่ได้มี ไอ ดี แท้เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมผ่านตัวเกมอื่นๆนะครับผมก็จะต้องมานั่งตั้งค่าไอ้เจ้าเกม setting ตรงนี้ก่อนนั่นเองนะครับผมอ่ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับผมให้เป็น false แบบนี้นะครับผมเพื่อนๆที่ไม่ได้มี ไอ ดี แท้นะครับผมก็จะสามารถเข้ามาจอยภายในเซิร์ฟเวอร์ของเราผ่าน ไอ พี ที่เรานั้นจะส่งไปให้เขาได้แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ในการที่เรานั้นมากดติ๊กตรงนี้แล้วเราก็อย่าลืมมากดบันทึกตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าเพื่อให้มันตั้งค่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะจากนั้นก็กด restart server อีกหนึ่งทีนึงนั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้ผมมา run ผมมาฉายเดี่ยวไงเพราะว่าลีโอไม่ว่างนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเข้าไปเล่นภายในเซิร์ฟเวอร์ของเราก็แสนจะง่ายมากเลยเพียงแค่กดคลิกตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับผมไปที่ Multiplayer นะครับ Add Server เอา ไอ พี มาใส่ไว้ตรงนี้จากนั้นกดตรงนี้นะครับเปิดใช้งาน Resource Pack แล้วก็กด Done ไปได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะส่ง ไอ พี ไปให้เพื่อนนะครับก็ทำวิธีเดียวกันนะครับผมจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเล่นได้หรือไม่ได้นี่เลยโหบอกเลยว่ารอมาสักพักหนึ่งนั่นเองนะครับผมเพราะว่าคอมผมค่อนข้างกากนั่นเองนะครับผมนี่เลยเห็นไหมเพียงแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม RLcraft Dregora นั่นเองนะครับผมนี่สกง skin ก็เห็นไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมอ่าเพราะว่าถ้าสมมติเปิดให้เข้าได้ทั้ง ไอ ดี แท้และ ไอ ดี เถื่อนมันจะไม่เห็น skin เราจะต้องไปลง plugin เพิ่มนั่นเองนะครับผมเป็น plugin skin เนาะสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะให้ผมนั้นสอนวิธีการลง plugin หรือลงอะไรหลาย ๆ อย่างภายในเว็บไซต์ realm dot in dot th นะครับผมก็สามารถนะครับผมบอกมาได้เลยโดยการคอมเมนต์ไว้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับผมอุ้ยดูดิอันนี้คือปราสาทนะครับผมโห เฮ้ยมีมังกรด้วยนะครับผมยังเจ๋งเลยอะนะครับผมดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะเฮ้ยซอมบี้ อุ้ย โหอันนี้มันโลกของ RLcraft Dregora เหรอเนี่ยดูดิ อุ้ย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  โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายอ้อ ตายครับผม โอ้โห มีปูเหมือนเดิมเลยนะอ๋อมีปูเหมือนเดิมแล้วก็มีพวก monster นะครับผมชนิดใหม่นะครับผมนี่มาดิมาดิโอ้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 โหมันมี skill ด้วยเหรอ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ RLcraft Dregora นั่นเองนะครับผมหากทุกคนชื่นชอบอยากจะให้ผมเปิดแนวไหนต่อไปผ่านเว็บไซต์ realm dot in dot th นะครับผมหรือว่าอยากจะรู้วิธีการใช้งานอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนั่นเองนะครับผมหากผมว่างเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนนั่นเองนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไว้เจอกันใหม่ stream หน้าส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปประจนภัยในเซิร์ฟเวอร์ RLcraft Dregora ที่ผมได้ทำการสร้างมันขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับผม bye.